สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับทาง Channel YouTube ก็จะเป็นการนำคลิปในการไลฟ์สดนะครับให้พบกันทุกวันนะครับ 7 นาฬิกานะครับผม สวัสดีนะครับวันอาทิตย์ที่ไม่ใช่วันอาทิตย์ที่ <laughs> วันเสาร์ที่ 5 นะครับ ส่วนถ้าเป็นทาง Channel YouTube ก็จะเป็นวันอาทิตย์เนาะโอเค <laughs> เกือบพลาดละนะครับ วันนี้นะครับมีกลุ่มเลขที่น่าสนใจนะครับที่ขอกันเข้ามาทาง น่าจะเป็น Channel YouTube อยู่นะครับ3515นะครับ3515ครูเอกตั้งชื่อว่าจัดการเบ็ดเสร็จนะครับ จะเป็นอะไรอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันนะครับเดี๋ยวครูเอกขออนุญาตนะครับ ขอแชร์คลิปก่อนนะครับไปยังชั้นเรียนเนาะ โอเค ขออนุญาตนะครับ โอเค นะครับ คือในชั้นเรียนเนี่ยปกติ คือถ้าเกิดมันถ้าใครติดตามในชั้นเรียนที่เป็น Facebook มันก็จะเด้งเตือนใช่ไหมครับแต่พอดีว่าบางท่านเขาก็ไม่ได้ติดตาม Facebook หรือว่าเล่น LINE เป็นหลักกูก็ต้องมาแชร์ใน LINE มันจะได้แบบจะได้เห็นแล้วก็ได้เข้ามาไลฟ์สดกันหลายๆท่านเนาะ โอเค นะครับ กลุ่มเลข3515วันนี้นะครับ ประกอบไปด้วยพูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขแค่2คู่ด้วยกันก็คือ3553แล้วก็1551เพราะว่าจะมีเลขซ้ำกันคือ515นะครับหลายคนสอบถามมาว่าทำไมครูเอกถึงไม่ทำเลขซ้ำกันในกลุ่มเลข3ตัวเพราะครูเอกมองว่ามันมีแค่2คู่ไงมันติดกันแล้วความหมายมันออกมาในเชิงคล้ายกันมากประมาณ 60-70% เพราะนั้นถึงจะพูดมันจะเหมือนพูดกลับไปกลับมานึกออกใช่ไหมครับแล้วมันก็ไม่ได้เจาะลึกตำแหน่งเพราะถ้าเป็นเลขคู่หรือว่าเลข3ตัวครูเอกจะมองภาพรวมนะครับพอเป็นภาพรวมปุ๊บ มันก็จะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเลขซ้ำกันก็ขอข้ามไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเลข4ตัวเนี่ยครูเอกเรียงตามตำแหน่งเลยนะครับอ่านทีละตำแหน่งตำแหน่งซึ่งในตำแหน่งเนี่ยถ้าเป็นในชั้นเรียนจะทราบกันดีนะครับแต่ถ้าเป็นทาง Channel YouTube เนี่ยก็จะงงๆหน่อยแต่ว่าที่ครูเอกเอามาเผยแพร่ด้วยเพราะว่า อยากจะให้ดูคำอธิบายในกลุ่มนี้ภาพรวมว่ามันเป็นยังไงเอาไปปรับใช้ของตัวเองเป็นองค์ประกอบถ้าไม่ได้ต้องการศึกษาอะไรหรือก็ฟังแนวทางว่ามันเป็นอย่างไรเลขกลุ่มนี้เป็นยังไงแต่ถ้าใครต้องการจะศึกษาอย่างเจาะลึกจริงจังนะครับเหมือนที่อยู่ในชั้นเรียนก็สามารถสมัครมาเรียนกันได้ซึ่งเดี๋ยว รุ่นต่อไปรุ่นที่14เนี่ยเปิดเดือนตุลาแล้วก็เปิดรับประมาณต้นเดือนกันยานะครับแต่ก็มีคนสมัครเข้ามาก่อนแล้วแหละนะครับหลายท่าน <laughs> โอเคนะครับน่าจะพอเข้าใจนะว่าทำไมคุยไม่ทำเลข3515อะไรพวกนี้เพราะว่ามันเลขมันติดกันมันใกล้กันก็ทำภาพรวมก็เห็นภาพเหมือนกันแต่ถ้าเป็น4ตัวเนี่ยขอไม่ได้เลยครับถ้าเกิดว่าไม่ซ้ำของใครคุยก็จะรีวิวให้เพราะว่าพอเราเอาเรื่องของตำแหน่งมาพูดเนี่ยมันก็จะแบบอาจจะต่างกันหน่อยนะครับ อ่ะโอเค ถ้าเกิดเป็นเลขกลุ่ม3ตัวก็จะมี351153นี่ทำแล้วนะส่วน515นี่ไม่ได้ทำนะครับก็ กลับไปดูเป็นพื้นฐานว่าประกอบกันว่าเอ๊ะมันสอดคล้องกันอะไรยังไงเพื่อจะได้เวลาที่ใครไปเลือกเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนี่ก็จะได้แบบเอามาประกอบการตัดสินใจนะครับอ่ะโอเค เรามารีวิวกันนะครับ3515อุ้ยเปิดผิดนะครับ จัดการเบ็ดเสร็จนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะก็ <coughs> ลงท้าย5อีกแล้วนะครับลงท้าย5อีกแล้วซึ่ง อีก3วันเนี่ย4วันนะครับ4วันเมื่อวานก็5ใช่ไหมวันนี้ก็5พรุ่งนี้ก็5วันเมื่อรืนก็5 <laughs> ที่ขอมาเรียงกันมานะใครเมื่อวานคุยลิงก์ให้ดูแล้ว ว่าเลขกลุ่มเป็นยังไงบ้างเหลือกี่กลุ่มเหลือ12เดือนนะครับเต็มๆนะครับ ก็5เยอะๆเดี๋ยวบางคนเนี่ยไม่ได้เรียนก็อาจจะเข้าใจไปเองเลยก็ได้นะครับว่าเป็นยังไง5ท้ายช่างพิจารณาช่างพิจารณาชอบฉุกคิดชอบเก็บรวบรวมข้อมูลก่อนว่าเจออะไรมาจะต้องตัดสินใจอะไรไงชอบพิจารณาก่อน ข้อดีนะข้อด้อยก็คือ เวลาพิจารณาอะไรแล้วมักจะยึดในสิ่งนั้นเสมอเพราะว่าคิดแล้วไง ก็คิดแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยบางทีจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ดูยากแล้วก็ดูช้านะครับนี่คือข้อด้อย นะครับท้าย5นะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1นะครับ เขาคนช่างพิจารณาแต่ว่าพอพิจารณาแล้วจะมีรูปแบบแนวทางที่ชัดเจน นี่คือคนเลขเนี้ยนะครับ จะมีลักษณะประมาณแบบ ก็ในเมื่อพิจารณาแล้วรู้ว่าจะต้องทำอะไรเมื่อวานเป็น95แต่วันนี้เป็น15พอเป็น15ปุ๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะของแบบว่า คิด แบบรวบรวมปุ๊บนั่นคือ ความชัดเจนของเขาและเวลาที่เขาจะตัดสินใจอะไรเขาสามารถตัดสินใจจากสิ่งที่เขาคิดได้เลย เนี่ยคือข้อดีคือมันเร็วไง ถ้าห้ามันอาจจะช้าแต่พอถ้ามันคิดแล้วแล้วตัดสินใจจะทำเนี่ยมันทำได้เลยมันมีความเด็ดขาด ในตัวเองสูงนะ15เนี่ย มีความเด็ดขาดในตัวเองสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะทำอะไรสักอย่าง มันก็เลยกลายเป็นความไม่ช้า ถ้าเกิดความเป็นอยู่แล้วเหมือนกับร้านเราเหมือนกับเวลาที่เราไปที่ร้านอะไรสักร้านหนึ่งที่เรารู้ว่าเขาขายอะไรเขาทำอะไร แล้วเราเข้าไปปุ๊บถ้าเราพูดว่าสมมติ ร้านเนี้ยเป็นร้านเกี่ยวกับ ซ่อมรถยนต์อะไรเงี้ยแล้วลงท้าย15นะ พอเราเข้าไปปุ๊บเราไปคุยกับเขาเงี้ย เรารู้สึกว่าเราบอกปัญหารถของเราว่าเราเป็นยังไง เขาจะทราบทันทีเพราะร้านเขาคือร้านซ่อมรถไม่ว่ารถอะไรคือนั่นคือเขาเตรียมมาหมดแล้วเขาเก็บรวบรวมสิ่งที่เขาเป็นมาหมดแล้วซึ่ง15เป็น1กลุ่มนะที่อยู่ท้ายแล้วครูเอกค่อนข้างชอบแล้วก็เห็นหลาย หลายร้านแล้วก็หลายหลายเจ้าหลายบริษัทหรือว่าหลายคนที่มีเลข15ท้ายเนี่ย มันอาจจะดูตึงๆในลักษณะของคือเราต้องทำตามเขาก็จริงแต่ว่า เรามั่นใจได้ว่าสิ่งที่เขาเป็นนั่นคือเขาดีที่สุด นึกออกใช่ไหมครับ เนี่ยเจอบ่อยมากคนที่แบบ15เนี่ย คือเน้นชัวร์คือถ้าเราอยากสบายใจว่าเลขไอ้ถ้าเราจะไปทำเรื่องนี้กับคนคนนี้นะ คนคนนี้เขาจะตอบโจทย์เราเลย มันจะมีความเขาจะเป็นคนที่ทำให้คนอื่นมั่นใจได้เก่ง สำหรับ15เพราะนั้นเป็นความแบบ ชัดเจนมากว่าคุณทำอะไรแล้วคุณจะได้สิ่งนั้นจากคนคนนี้นะครับตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลข5อีกอันนี้หนักกว่าเก่าอีก <laughs> สิ่งที่มีความชัดเจนว่าโอเคสิ่งที่เขาคิดเขาทำมันอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนยิ่งกว่าหุ่นยนต์อย่างนั้นเนี่ยในมุมมองของกูเองนะ เป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนเพราะนั้นโอ้โหถ้าถามถึงความน่าเชื่อถือของคนเนี่ย จบเลย515เนี่ยจบ <laughs> แน่นเปี้ย นะครับแน่นเปี้ยแล้วทีเด็ดกว่านั้นตำแหน่งต่อมาเป็นเลข3อีกเลข3คือพื้นฐานของการปฏิบัติ สามารถหยิบจับทำอะไรได้หมด มันจึงเหมาะกับงานที่ สมมติเมื่อกี้ที่บอกว่า ร้านซ่อมรถใช่ไหมนี่แหละนี่ก็เหมาะกับร้านซ่อมรถเพราะว่าอะไรเขา ปฏิบัติชอบลงมือทำด้วยทำแบบชัดเจนทำแบบมีระบบมีขั้นมีตอน มาที่เดียวก็ one self service ก็ได้ เพราะว่าเขาเตรียมให้คุณหมดแล้ว คุณเอารถมาทำอย่างเดียวคุณจะทำอะไรบ้างจุ๊บเหมือน B Quick เหมือน Cockpit อะไรเนี่ย <laughs> จบที่เดียว ขอคุณมีแค่เงิน <laughs> แล้วคุณนั่งรออย่างเดียว นึกออกใช่ไหมหรือแบบ เดี๋ยวนี้มันจะมีลักษณะของเทศบาลนะเทศบาลที่มีลักษณะที่เข้าไปทีเดียวก็ทำได้ทุกอย่าง จะบ้านจะทะเบียนบ้านทะเบียนอะไรเงี้ยก็ one self service เลย ที่เดียวตอบโจทย์ คนมนุษย์ที่มนุษย์ตอบโจทย์ <laughs> เรียกว่ามนุษย์ตอบโจทย์นะครับเบ็ดเสร็จ นะครับ ทุกอย่างทำได้หมด นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนคนนี้ทำได้ทุกอย่างนะเขาจะเป็นในลักษณะของสิ่งที่เขาเป็น ถ้าคุณต้องการความชำนาญจากคนนี้ คุณเข้าไปหาเขาได้เลย นะครับหรือใครต้องการที่แบบว่าฉัน เป็นช่างนะ มีลักษณะเบอร์แบบเนี้ยนั่นแหละคุณจะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าค่อนข้างมากแต่ขอให้เข้ามาส่วนด้านหน้าจะเป็นเลขอะไรนี้ก็แล้วแต่เราจะไปมองเองนะครับว่าจะเอาแบบไหนอะไรเงี้ยแต่นี่คือท้ายลักษณะแบบนี้มันเหมาะคนที่ เวลาที่รับงานหรือเวลาที่ทำอะไรมาเนี่ยคุณจะมีความมั่นใจคุณจะสามารถได้รับความมั่นใจจากคนคนนี้ได้ค่อนข้างจะเด็ดขาดแล้วก็ค่อนข้างจะ คนขยันพอสมควรนะครับแต่จะไม่ทำอะไรเกินเลยในสิ่งที่ข้อสังเกตนะครับจะไม่ทำอะไรเกินเลยในสิ่งที่เขาวางรูปแบบไว้ ถ้าเขาทำไม่ได้เขาบอกไม่ได้นะ คือมันก็อุ่นใจลูกค้าไงสมมติว่าเราไปซ่อมร้านนี้เราทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะร้านเราไม่ได้ทำแบบด้านนี้ก็จะเป็นแบบนั้น นึกออกใช่ไหมก็จะมีแบบสิ่งที่ทำได้กับทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้คือบอกไม่ได้เขาจะไม่แบบบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงคือมัน เขารู้สึกว่ามันจะเสียเวลาด้วย นะครับถ้าคุณเป็นคนสไตล์นี้นะสไตล์นี้ผมว่าก็ตรงแนวมันอาจจะดูแข็งๆครับแต่มันได้เรื่องของความจริงใจมันได้เรื่องของความแบบไม่ต้องไปอะไรมากมายกันอ่ะนึกออกใช่ไหมครับ <laughs> จบคือจบได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นั่นคือจบคือสั้นๆมันเร็วไม่ใช่เพราะความที่เขาเป็นคนเร็วนะแต่ความที่เขาชัดเจน มันเลยเร็ว นะครับนี่คือเลขท้ายของ เลขกลุ่มนี้ส่วนด้านหน้าครับ ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ <laughs> บุคลิกเป็นคนชัดเจนมากในตัวเอง คือเราเห็นปุ๊บว่าเขาทำงานอะไรคุณจะรู้คุณเนี้ยลักษณะแบบ ชัดมากในสิ่งที่เป็นแม่ค้าก็ใส่หมวกผ้าเยี่ยมรู้เลยว่าเป็นแม่ค้าขายกับข้าวอะไรเงี้ยหรือถ้าเป็นพนักงานธนาคารก็แต่งชุดยูนิฟอร์มเลยเป็นครูก็แต่งชุดข้าราชการ นะเป็นพนักงานดับเพลิงนี่ชุดพร้อม ว่าเอ้ยไม่นี่เป็นพนักงานดับเพลิงคือมีความตรงไปตรงมาในรูปแบบการนำเสนอตนเอง อยากจะแต่งยังไงอยากจะอะไรยังไงก็คือให้ความชัดว่า นำเสนอตัวเองว่าฉันเป็นแบบนี้แหละ นึกออกใช่ไหมถ้าเป็นคนธรรมดาไม่ได้ทำงานอะไรก็คือเสื้อยืดกางเกงยีนสมมติอยู่บ้านเนาะสบายๆ ก็แบบนั้นเลย นะครับแต่ไม่ใช่แบบว่าเฟิงแฟชั่นอะไรไม่ทั้งนั้นอ่ะ <laughs> คือข้อดีนะครูเอกไม่มองเห็นข้อดีว่าเราจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงง่ายมากเป็นคนธรรมดาครับเป็นคนธรรมดาแต่แต่งตัว เรียบง่ายนะครับแล้วดูดีนะเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบไม่สะอาดสะอ้านสกปรกอะไรไม่ใช่นะก็คนปกตินะแต่ก็ไม่ได้ ไปทางแฟชั่นอะไรเท่าไหร่ก็คือดูเห็นชัดเลยว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับเป็นคนนิ่งๆแล้วก็บุคลิกการพูดการจาก็เป็นคนชัดถ้อยชัดคำ พูดยังไงเป็นอย่างนั้นนะครับเวลาปากกับใจส่วนใหญ่จะตรงกันนะคนเลขนี้นะครับนี่คือส่วนด้านหน้า ไม่ทราบว่าจะชอบไหมแต่บางคนก็ชอบว่าเอ๊ะเลขนี้มันน่าจะตรงกับพวกทหารตำรวจอะไรพวกนี้ก็แน่นอนครับคือผมพยายามไม่อยากให้พูดให้มันไปเข้ากับ เอียงไปทางใดทางหนึ่งคืออาชีพไหนก็ได้แต่จะออกสไตล์แบบเนี้ย ซึ่งคนมันมีร้อยคนร้อยอย่างนึกออกใช่ไหมอาชีพมันไม่ได้มีอาชีพเดียวไม่ใช่มีอาชีพฐานแต่แค่มันอาจจะเหมาะกับตรงนั้น นะแต่ว่าพยาบาล หรือว่าอะไรบริการคือบริการอาจจะไม่ได้ตรงแนวเพราะว่าเขาเป็นคนชัดๆไงแต่เราก็รู้นะเข้าไป น้องคนนี้ต้องเป็นพนักงานต้อนรับแน่เลย ก็คือก็ตาม step เนี่ยครับเขาอาจจะไม่ได้สวยพริ้งหรือว่าโดดเด่นกว่าพนักงานคนอื่นๆแต่คือเรารู้เลยว่าเขาทำงานนี้ เขาอาจจะไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาแต่ว่าเรารู้ว่าเขาบริการเราแน่ นึกออกใช่ไหมครับเราไม่ใช้บริการอะไรเราไม่ได้ไปใช้บริการที่น้องเขานึกออกไหมเราใช้บริการสถานที่นั้น แต่เรารู้ว่าน้องเขาทำหน้าที่อะไรอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นคนประมาณเนี้ย นะครับบุคลิกภายนอกนะก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับบางคนก็ชอบไปมองว่ากั้นสนงเสน่ห์แต่บางที คนอาจจะไม่ต้องความบัวคนอาจจะต้องการความเรียบง่ายก็ได้เสน่ห์แบบเรียบๆอ่ะ นึกออกไหมซึ่งบางคนคือคนไม่ชอบไม่เหมือนกันเพราะนั้นเสน่ห์แต่ละคนก็เลยต่างกัน เราเลยดึงดูดคนไม่เหมือนกัน ประมาณเนี้ยบางคนชอบบอกแต่ถ้าพูดว่าสายเสน่ห์น่ารักอ่อนหวาน ดึงดูดแบบเห็นภาพปุ๊บโอ้ยเหมือนดาราอันนี้ไม่ใช่ <laughs> นั่นแหละนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผมอันนี้คือหน้ากับท้ายของเลขกลุ่มนี้นะครับอ่ะลำดับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการเงิน เลขนี้ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้โดดเด่นเรื่องการหาเงินนะแต่เขาจัดการการเงินได้ดี หาเงินเนี่ยเต็ม10กูอยากให้สัก6เพราะว่างานมันมาจากหน้าที่การงานที่เขาทำถ้าเขาทำดีมันก็จะได้รายได้ตรงนั้นคือมันเหมาะกับคนที่เป็นลักษณะของทำงานประจำหรือว่าทำงานที่แบบ รายได้ก็เท่าไหนเท่านั้นอะไรประมาณนี้คืออาจจะไม่ได้หาเก่งแต่วิธีการจัดการการเงินเขาเก่งมากเขาหาได้เท่าไหร่ เขามักจะไม่ขัดสนเพราะว่าเขาจัดว่ามันจะต้องทำยังไงกับเงินที่มันมี เพราะฉะนั้นเรื่องใช้จ่ายจึงเป็นเรื่องที่ คนกลุ่มนี้ค่อนข้างจะดูแลได้ดีนะครับภาพรวมครูเอกให้เต็ม10ให้7ขึ้นมาขีดหนึ่งเพราะว่าจัดการการเงินได้ดี นะครับหมายถึงว่ามีเท่าไหร่ก็ จัดสรรจันปันแต่งว่าจะต้องทำอย่างนี้จ่ายอย่างนี้อย่างนี้ นะครับก็เป็นคนที่ดูแลการจัดการการเงินได้ดีเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินก็อาจจะไม่โดดเด่นในการหานะครับแต่เรื่องของการจัดการทำได้ดีเลยนะครับเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรักประเภทตรงไปตรงมา <laughs> นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคู่แล้วนะคนเลขนี้ถ้ามีคู่แล้วค่อนข้างจะมีความมั่นคงในความรักอยู่พอสมควรเพราะ1เลือกแล้ว2ก็คือพิจารณาแล้วว่าคนเนี้ยเป็นคู่ของเราได้อยู่กันเราได้ยาวๆมีการพูดการจาที่เข้าใจกัน นะครับเน้นการปฏิบัติหากันและกันคือตรงไปตรงมาต่อกันและกัน ค่อนข้างจะออกแนวทางที่ถ้าเกิดรักแล้วหรือว่าตกลงปรงใจแล้วค่อนข้างจะซื่อตรงอยู่พอสมควร กับคู่รักของตนเองนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงความโรแมนติกอ่อนหวานหวานแววอะไรพวกนี้หรือว่าสร้าง เรียกว่ากระชุ่มกระชวยในความรักอาจจะไม่ค่อยมีนะ <laughs> ตรงนั้นก็อันนี้ก็ต้อง drop ลงตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะเลขมันไม่ได้ไปเด่นเรื่องของการพูดจาอ่อนหวานอะไรขนาดนั้นแต่พูดถึงว่าอ่ะ เธอเป็นแฟนฉันฉันเป็นแฟนเธอวันนี้เราอ่ะเหมือนเป็นการดิวกันอ่ะ จริงๆความรักก็คือการดิวกันแหละแต่ดิวกันแบบไม่ได้สนใจเรื่องแรงดึงดูดทางเพศหรือว่าแรงดึงดูดทางความสัมพันธ์อะไรมากมายแต่ว่าขอให้อยู่กันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่อง อยู่แล้วมีการแบ่งปันช่วยเหลือกันนั่นก็คือจบ สำหรับเลขกลุ่มนี้เนาะอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนรอบด้านสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับ ขอให้มันตอบโจทย์ที่ถามมาว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนก็คือบทสรุปนะครับก็คือโดดเด่นเรื่องงานเรื่องการกระทำเรื่องแนวคิดที่มีการจัดการที่ดีมีความชัดเจนนะครับทำอะไรก็มักจะ ได้รับความไว้วางใจเพราะว่าเป็นคนที่ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร ชัดเจนในสิ่งที่เป็นนะ อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ก็จะบอกกันตรงๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ มีคนสอบถามเข้ามาเรื่องของชั้นเรียนเมื่อตอนต้นคลิปก็พูดไปแล้ว เปิดเดือนตุลานะครับเริ่มรับสมัครแบบเป็นทางการวันที่1กันยานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เตรียมเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะก็เตรียมตัวนะครับพิมพ์เปิ้ลอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำเนื้อหาการสอนไว้เรียบร้อยแล้วรุ่นใหม่นี่เตรียมเต็มที่นี่คือเป็นการปรับจูนใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็เดี๋ยวตุลานี้เจอกันหรือใครถ้าสนใจสมัครทักเข้ามาที่ เฟซ ไลน์แล้วก็ทางชั้นเรียนก็ได้นะครับทักกันเข้ามาก่อนแต่จะเปิดทางการวันที่1กันยานะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ครูเอกด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีในวันหยุดนะครับมีความสุขมากๆเงินทองไหลมาเทมานะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ